ครับ สวัสดี สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาดูนะครับ ต่อหลุมนะ ต่อหลุม ผมย้ายมาใส่กล่องไม้ไว้นะครับ หลังนี้นะครับ ย้ายมาตอน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ครับ ต่องานเยอะนะครับ เป็นร้อยๆตัวเลย ขนาดรวงรังประมาณ ฝ่ามือนะครับ ตอนย้ายมานะ ฝ่ามือนะ มีอยู่ สองรวงนะครับ รวงหนึ่งเท่าฝ่ามือนะครับ อีกรวงหนึ่งก็เล็กๆนะครับ ประมาณ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองนิ้วนะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา วันนี้ก็วันที่ สิบหก กรกฎานะครับ ประมาณ สิบเก้า วัน สิบเก้า ยี่สิบ วัน สิบเก้า วันนะครับ อ่า พอดีเมื่อวานนี้นะครับ ผมไปเจอผึ้งมิ้มมานะฮะ ผึ้งมิ้ม รังหนึ่งนะครับ มันอยู่ต่ำๆก็เลย มันตีง่ายก็เลย เออ ลองเอามาให้ มันดูนะฮะ ตอนนี้นะครับ เริ่มมากัดแล้วนะครับ มากัดเพื่อดูดเอาน้ำหวานนะ ต่อพวกนี้เป็นต่อที่กินน้ำหวานเป็นหลักนะครับ แต่ต้องมีอ่า โปรตีนนะครับ ที่มาด้วย แต่เป็นเนื้อ แต่ต้องเป็นโปรตีนที่มาจากสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเกิดไม่มีชีวิตเนี่ย มันจะ เอ่อ เขาจะไม่กินนะ มาดูเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ น่ากลัวนะฮะ ผมไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยป้องกันเลย นะฮะ นะ โอเคนะครับ เนี่ยกำลังกัด กัดกินตรงหัวน้ำหวานของผึ้งมิ้มนะครับ ผึ้งมิ้มของฤดูนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ไม่ ไม่ค่อยมีน้ำหวานแล้ว ก็จะทิ้งรังนะ อ่า ตัวนี้บินเข้ามานะ บินเข้ามา ต่องานนะ ต่อทหารเฝ้าหน้ารังเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ เนื่องจากสภาพ แวดล้อม ตอนที่เอามาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับตัวต่อนะฮะ เขาก็เลยต้องสร้างต่อทหารออกมาเยอะๆนะ โอ้โอ้โอ้ โหตื่นเต้นดี <laughs> อันนี้นี่ เริ่มสร้างรังตั้งแต่วันแรกที่เอามานะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ กล่องขนาด เอ่อ สี่สิบ คูณสี่สิบนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบ เซนนะ ตัวนี้ นะ เป็นรังที่ ตัวนางพญาเนี่ยค่อนข้างดื้อนะฮะ ดื้อยังไงคือไม่ค่อยอยากจะอยู่ในรวงรังตัวเอง เพราะว่าตอนที่ผมย้ายมาเนี่ยผมหานางพญาไม่เจอนะครับซึ่งมันแอบไปแอบอยู่ที่อีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่ในรวงรังนะ ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีต่อนางพญาเหลืออยู่ไหมนะครับ ผมก็อยากแกะดูนะครับว่ามันเออสร้างรังไหมมีตัวอ่อนมีตัวอ่อนไหมในรวงรังนะฮะ ไอ้สร้างรังมันสร้างแน่นอนนะครับแต่มีตัวอ่อนไหมเนี่ย บอกไม่ได้นะครับผมก็อยากเปิดดูแต่มันเปิดไม่ได้นะ ก็ ค่อนข้างทำงานดีนะครับตัวที่ดูดน้ำหวานตัวที่ออกไปหาไม้นะ ในกล่องเนี่ยผมไม่ได้ใส่ดินนะครับคือเป็นกล่องโล่งๆเลยกล่องเฉยๆกล่องเปล่าๆเนี่ย ไม่ได้ใส่ดินไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เราดูนะครับว่า อีก สามเดือน ถึงเดือนตุลาเนี่ย ไอ้รวงรังจะเยอะแค่ไหนนะครับต่องานจะเยอะไหมนะ ก็ มีอย่างเดียวนะครับที่ที่ผมเห็นมันไปหากิน คือไอ้ ตัวอ่อนของต่อหัวเสือพวกตัวอ่อนของแตนพวกตัวอ่อนของ ตัวที่เป็น ตัวที่มีโปรตีนเยอะๆนะมันก็จะไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมาแล้วก็พักไว้ในกระเพาะมันนะครับมันจะไม่คาบเอาเหยื่อที่เป็นชิ้นมาเหมือนต่อหัวเสือนะครับต่อหัวเสือเนี่ย จะคาบเอาที่เป็นชิ้นมาแต่ตัวนี้ไม่คาบเอาเป็นชิ้นมานะครับตัวที่คาบเป็นชิ้นมามีแค่ไม้ที่มันเอามาทำรังนะ ที่เหลือก็ จะไม่เป็นชิ้นนะ โอเคบินไปละเฉียดผมไปนิดเดียวนะ ตอนนี้ผมอยู่ห่างมันเมตรหนึ่งนะ ไม่ค่อยดื้อนะครับถ้าเราไม่ขวางทางไม่ขวางทางบินมันนะ ถ้าไม่ขวางทางบินเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดื้อนะครับคือ เขาจะไปของเขาเลยนะครับออกหากินก็หากินเลยนะครับแค่อย่าไปแตะกล่องนะครับอย่าไปทำให้เกิดการกระทบกระเทือนรอบๆที่อยู่เนี่ย ก็ ไม่เป็นอันตรายนะครับ สำหรับผมนะไม่เป็นอันตราย แต่ทางที่ดีคือถ้าเกิดเอ่อเราเจอต่อที่เขาเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยก็แนะนำให้ เดินออกห่างๆนะครับเนี่ยไปแล้วครับตัวหนึ่งนะไปแล้ว โอเคนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยอยู่ใกล้รังต่อหัวเสือนะครับรังหนึ่งนะรังหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงต้นเนี้ยฮะต้นนี้ต้นเนี้ย มีต่อหัวเสืออยู่รังหนึ่งนะครับใกล้ๆกันนะแค่คนละฝั่งของสระน้ำผมเลยนะ ประมาณอ่า สิบเมตรนะครับห่างกันประมาณสิบเมตรนะ ต่อหัวเสือแต่ต่อหัวเสือไม่ค่อยโตนะครับเหมือนจะกลัว ต่อพวกนี้ เวลาบินเนี่ยเหมือนจะกลัวนะ คือไม่ค่อยต่อก็ไม่ค่อยต่อหัวเสือเนี่ยไม่ค่อยทำงานเลย นะครับแล้วก็ทำ แบบบินห่างๆนะครับแต่ทีนี้แต่ต่อหลุมเนี่ยบินเนี่ยตัวเมื่อกี้เนี่ยครับคาบเอาไม้เข้ามานะ เป็นไม้นะครับเอามาทำหลังโอ้ มันตอมผมนะตัวนี้ ไปนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีนะครับสำหรับสิบห้าวันประมาณสิบห้าวัน นะไปละสองตัว ถือว่าทำงานได้ดีนะ